เดี๋ยววันนี้จะสอนการติดตั้งโปรแกรม เบราว์เซอร์ที่ชื่อ Macton กับ โปรแกรม Roboform นะคะสำหรับเอาไว้โพสต์เว็บนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปดาวน์โหลด ไฟล์โปรแกรมเบราว์เซอร์ Macton นะคะมาจาก ในเว็บของเราก่อนนะคะ ก็หลังจากที่ดาวน์โหลดลงมาแล้วเนี่ยเอามาเก็บไว้ที่หน้าจอของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปที่ Run ค่ะ แล้วก็คลิกโอเค นะคะ คลิก I agree นะคะ เพื่อติดตั้ง นะคะ แล้วก็ install นะคะ เขาจะติดตั้งตัวโปรแกรม Macton ตรงนี้เนี่ยนะคะ ไว้ให้กับเราเลยนะคะ โอเค พอได้โปรแกรมตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยนะคะ ให้ ปิด ตรงนี้เอาไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมา ติดตั้งโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งที่ชื่อว่า Robo นะคะ Roboform ตัว Roboform เนี้ยจะเอาไว้เพื่อที่จะนะคะจำนะคะข้อความที่เราเอาไว้นะคะ บางคนเนี่ยไปโพสต์เว็บจะต้องมีปัญหาตลอดเลยว่าจะต้องไปนั่งก๊อปแล้วก็เอามาวางก๊อปแล้วก็เอามาวางนะคะ วันใหม่จะมาเริ่มโพสต์ใหม่ก็ต้องไปเปิดเอา ไฟล์นั้นนะคะ มาก๊อปแล้วก็มาวางก๊อปแล้วก็มาวางแบบนี้นะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยเสียเวลาในการที่เราจะทำการโพสต์เว็บนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ไปดาวน์โหลดเอาโปรแกรมนะคะ Roboform จากในเว็บไซต์ภาษาไทยของเรานะคะ ในหัวข้อดาวน์โหลดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะอัพขึ้นไปให้ทุกคนได้ดาวน์โหลดนะคะ ดับเบิลคลิกไปที่ตัว โปรแกรมนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัว Roboform เนี่ยนะคะ ติดตั้ง นะคะ เราก็คลิก install รอมันทำงาน นะคะ โอเค จะสังเกตนะคะว่าอันนี้ก็คือหน้าตาของตัว Roboform นะคะ เป็นตัวเหมือนหุ่นยนต์นะคะ จะมีเมนู Login นะคะ Passcard นะคะ New Identity Save แล้วก็ Generate นะคะ ตรงนี้ก็คือตัว Roboform นะคะ มันจะติดตั้งให้ทันทีนะคะ ก่อนที่เราจะใช้งานเนี่ยเราจะจำเป็นจะต้องแพทโปรแกรมก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้ ตัว Robo เนี่ยไม่หมดอายุนะคะ ถ้าเราไม่แพทโปรแกรมเนี่ย นะคะ หลังจากที่ใช้ไปประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ย มันก็จะเรียกให้เราเนี่ยนะคะ จ่ายตังค์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เราต้องไปแพทโปรแกรมก่อนนะคะ โดยการปิดหน้าจอตรงนี้ไปเลย นะคะ ปิด Macton ออกไปนะคะ ปิดทุกๆโปรแกรมที่เรากำลังเปิดกำลังเปิดอยู่ทั้งหมดเลย นะคะ ไม่ว่าโปรแกรมไหนก็ตาม รวมทั้ง ตัว Roboform สีเขียวๆนะคะ ที่อยู่ที่หน้าจอของเราด้วยนะคะ ก็ปิดออกไปด้วย นะคะ เอ็ม เอส เอ็น ที่เรากำลังออนไลน์อยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ปิดออกไปด้วยนะคะ ทุกโปรแกรมเลย นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็คลิกมาที่ Patch นะคะ หลังจากนั้นคลิกโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็กดไปที่ Patch รอนะคะ อันนี้เราจะต้องรอจนกว่าคำว่า successfully นะคะขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นพอมันขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยจะถือว่าเสร็จสำหรับการ patch Robo นะคะ โอเคค่ะนะคะ มันก็จะขึ้นมาบอกเราว่า patching file operation successfully finished นะคะ เราก็ quit ออกไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เริ่มใช้งาน Macton นะคะ พร้อมกับ Roboform ได้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการติดตั้งโปรแกรมนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวหนึ่งจะสอนวิธีการโพสต์ฟรีเว็บบอร์ดนะคะ ซึ่งถ้าใครที่สมัครเป็นสมาชิกของเราแล้วเนี่ยนะคะ ในหน้าเว็บไซต์ภาษาไทยนะคะ ให้เราเข้าไปล็อกอินนะคะ ในหน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะ ซึ่งในการโพสต์เว็บบอร์ดตรงนี้นะคะ ในแต่ละวันเนี่ยหนึ่งสามารถโพสต์นะคะ ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย เว็บเนี่ยได้ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ในการใช้วิธีนี้นะคะถ้าตรงไหนที่ดูวิดีโอในวันนี้แล้วนะคะ ไม่แน่ใจหรือไม่ชัวร์เนี่ยก็สามารถเอาวิดีโอตรงนี้นะคะ กลับมาดูได้อีกนะคะ โอเค เอามาเริ่มเลย หลังจากที่เข้ามาหน้าจอแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะ เข้าไปในการล็อกอินเข้าไปที่ระบบนะคะ เข้าไปในเมนูโฆษณาเว็บไซต์นะคะ การทำโฆษณาเว็บไซต์นะคะ จะมีข้อมูลนะคะขึ้นมานะคะ ลงมาด้านล่างนะคะ เราก็จะมีรายรายละเอียดนะคะ ที่ <coughs> เป็นข้อความนะคะ ให้เราเนี่ยสามารถก๊อปแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสำหรับส่งอีเมลนะคะ ข้อมูลสำหรับโพสต์เว็บภาษาไทยต่างๆนะคะ จากนั้นมาดูข้างล่างค่ะ จะมีลิงก์ต่างๆนะคะ เริ่มต้นนะคะในการใช้โปรแกรมตรงนี้เนี่ยให้รันโปรแกรม Macton ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยใช้เมาส์คลิกนะคะ แล้วลากออกมานะคะ เขาก็จะทำการเปิดหน้าถัดไปให้กับเรานะคะ เปิดแบบนี้นะคะออกมา สิบ อันนะคะ สิบ เว็บไซต์คลิกแล้วลากนะคะ มันก็จะเปิดเป็นแท็บให้มาให้เราหลายๆแท็บ โอเค พอเปิดขึ้นมาหลายๆแท็บนะคะ รอให้รันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูว่าอันไหนที่ใช้ไม่ได้ ลิงก์ไหนใช้ไม่ได้เราก็ปิดออกไปโดยการดับเบิลคลิกนะคะ โอเค ค่ะ เมื่อที่เรารอให้ทุกหน้าเนี่ยนะคะ โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเปิดนะคะ ดูว่ามีตรงไหนให้เราเขียนเอาไว้ว่าโพสต์ฟรีบ้างนะคะ หน้านี้ก็ขึ้นมาเลย คนชอบตั้งกระทู้นะคะ อันนี้ก็เข้าไปที่ลงประกาศนะคะ ก็เลือกให้ตรงกับหมวดหมู่นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ โอเค ซื้อขายวัฏจักรนะคะ ก็คือลงโฆษณาขายสินค้าฟรีนะคะ ก็จะมาที่ลงโฆษณาให้ถูกหมวดหมู่นะคะ รายได้พิเศษนะคะ ประมูล ประมูล ดอท คอม อันนี้รู้สึกจะต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะคะ โฆษณาฟรีไทย Second Hand นะคะ ประกาศฟรี โอเค เข้ามาหน้านี้ก่อน Shop for เอส เอ็ม อี นะคะ ก็คือเข้ามาตรงที่ลงโฆษณาฟรีนะคะ โอเค ไทย Ad Center ก็จะมีตรงช่องลงโฆษณาฟรีค่ะ ตรงนี้ก็จะมีลงประกาศนะคะพันทิปก็จะมีตรงลงโฆษณาฟรีนะคะค่ะ เราจะได้หน้าลงประกาศที่เราคัดแล้วว่าเป็นหน้าที่เตรียมพร้อมที่จะ โพสต์เว็บนะคะ หลังจากที่เราได้หน้าเหล่านี้ครบแล้วนะคะ ให้เข้ามาที่เมนู Group นะคะ คลิกเข้ามานะคะแล้วก็เลือก Save Window as Group นะคะ ตั้งชื่อ สมมติว่าตั้งชื่อ โพสต์หนึ่งนะคะ คลิก Save นะคะ เมนูตรงนี้ดียังไงนะคะ เราจะใช้เมื่อไหร่นะคะ สมมติว่าเราจะเราเราเพิ่งเปิด Macton ขึ้นมาใหม่ แล้วเราต้องการที่จะโพสต์นะคะในวันนั้นนะคะ เราสามารถเข้ามาที่เมนู Group แล้วเลือกที่โพสต์หนึ่งมันก็จะรันมาให้เราเลยนะคะ ในหน้าที่เราเซฟกันไปเมื่อกี้นี้เลย เห็นไหมคะ หน้าลงประกาศที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นี้ เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ